นั่นฝันว่าได้เห็นปลาตองน่ะมันสิตองนะ
อืม
ปลาตองนั่นเพิ่นก็ระบอกระบุแล้วว่าเป็นปลาตอง
ครับ
เป็นปลาตองก็คิดว่าแปดธุ
สาธุ
สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติสิได้มันก็สิเข้ามาเองมันน่ะนะ
อืม
บ่พอสิได้ก็สิเข้ามาเองตาม
<coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทางช่องYouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมแล้วก็วิสุภาพรนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องแฟนเพจนะครับ ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับเดินทาง นะครับไปที่บ้านของ ยายรวยนะครับยายรวยคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับถึง งวดที่ผ่านมานะครับ เลขยายรวยหลุดเนาะ
ค่ะ
เลขยายรวยหลุดนะครับแต่ท่านผู้ชมแต่ในความฝันของยายรวยนะครับผม ก็ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลานะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ สรุปแล้วเลขก็ออกอยู่ที่ฝั่งของหลวงปู่ศิลานะครับผมแต่เข้ามาแปลความฝันของยายรวยก็ถือว่าผิดพลาด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วย
ครับผมก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับผมยังไงก็ให้กำลังใจยายรวยด้วยนะครับผม FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปตามต่อ นะครับผมว่ายายรวยมีความฝันอะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับแนวทาง นะครับงวดประจำวันที่16 กันยายน 2567 นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจยายรวย ด้วยกันนะครับผมวันนี้นะครับยายรวยแล้วคือสิเครียดหลายบ่
แต่ว่า
อย่าละเครียดหลายบ่
บางคน FC บางคนก็คือว่าคุณแม่เพิ่นก็ว่าแม่เบิ่งได้อยู่แต่แม่คอมเมนต์บ่เป็นบ่าวศักดิ์
ก็บ่เป็นหยังครับผม
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมคุณแม่นะครับ ว่าแต่เบิ่งก็ดีใจแล้วเนาะว่าแต่เบิ่งกันเห็นกันนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็ดีใจแล้วนะครับผมเมื่อคืนฝนตกอย่างคักเลยครับผมพี่น้อง
อืม
นะครับ
ต้นไม้หักเป็นแซวค่ะบ่าวศักดิ์
เป็นยังไงบ้างเนาะนะครับผมทางบ้าน FC นะครับผมแต่ละสถานที่นะครับ
งาไม้
ฝนตกบ่นะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับพื้นที่ไหนที่เกิด น้ำท่วมนะครับผมน้ำท่วมนะครับก็มี หลายๆจังหวัดนะครับก็ขอ ส่งแรงใจนะครับผมไปให้กับ FC ด้วยเด้อนะครับผม ยายรวยอยู่บ้านบ่ล่ะฮะ อยู่แล้วเนาะ
อยู่บ่ไปไสเลี้ยงหลาน
เอาเปิดอู
แล้วเปิดอู่เปิดอู่
เลี้ยงหลาน
เราเปิดอู่เราไปไสบ่ได้ดอก บ่ธรรมดาเดะ หลานเลาหลายหลาย
อืม
แสดงว่าเลาเลี้ยงหลานดีเดะ
แม่น
อือ
อ่ะ ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อยู่กทมไม่ตกเลยฝนว่าซั้น อยู่บ้านเราตก2มื้อซ้อนแบบรุนแรงเลย
ถึงแล้วนะครับผมบ้านยายรวยนะครับ สวัสดีคุณมณีนะครับผม สวัสดีพี่คุณทากุทากุนะครับสวัสดีครับผมกทมไม่ตกเลยอ๋อครับผม ภาพเสียงชัดอยู่เนาะครับ FC ทุกท่านนะครับผมภาพเสียงชัดอยู่เนาะ ภาพเสียงชัดหรือเปล่าพี่ทาทาไอทากุทากุครับภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ถึงเลขจะหลุดไปแต่ผมยังมีความเชื่อว่านะครับผมยายรวย นะครับผมก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่น นะครับฝันแม่นอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ชัดเจนนะครับผม ฝนตกฝนตกครับน้ำท่วมทาง ฝนตกน้ำท่วม โอ้ออกมาข้างนอกแล้ว โอเคนะครับผมถือว่าสัญญาณใช้ได้นะครับ อยู่นะครับผมท่านผู้ชมยายรวยอยู่บ้านอยู่เด้อนะครับผม
เลยบอกกับ FC ว่าโอ้ยยายรวยก็บ่หาดอกว่า
แนวทางแนวทาง ร้านนอนแล้วครับผม
โอ้ยหลานนอนแล้วจ้า
<laughs> ดีครับผมสวัสดีครับดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ฮะ
บอกอันนี้บอกเพิ่นอยู่ เดี๋ยว
อืม มึกเบิดเออ เดี๋ยวติดไมค์ก่อน <laughs> ก็อย่าติดไมค์ด้วยครับ
จ้าจ้า
ติดไมค์ก่อนสองตัวผมดิ
ตกเข้ามาแล้วก็เอา
อ้าวโอเค
ตื่นบ่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วก็สิเอาไปเล่นให้ หลานน้อยตาหัง
บรรยากาศเป็นใจเป็นใจมากครับครับผมใช่ครับ
จ้า บรรยากาศเย็นดี
เป็นจังไดน้อครับผมยายรวยก่อนว่างั้น
โอ้ยยายรวยก็ได้แต่ฝันคือเก่าหั่นล่ะ FC เอ้ยฝันแล้วก็แปลกับผู้ใดแน่ผู้บ่ได้แน่เนาะยายรวยก็
<laughs> ครับ ก็ อืม
ฝันเป็นแนวทางหั่นล่ะ
อืม
ฝันเป็นแนวทางให้อัน FC
ครับ
มาเที่ยวนี้ก็ฝันคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ก็เสียนี่ให้บ่าวซักมาแน่เพราะว่าอันฝันว่าแม่มาหากับแม่บ่ได้มาสั่งคนมาน่ะแหม
สั่งคนมา
เออคือมันสิฮอดมื้อมันน่ะบ่ค่ามันแม่นนะอยากแก้มือ
อืม
จ้าจ้ะแกง
ให้
อืม
FC เพิ่นน่ะนะ
ครับ
ถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะ
แม่นถือผิดก็อย่าว่า
ฝันว่า ฝันว่าแม่มาหาบ่ครับ
บ่จ้าฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่นเลามา
อืม
แล้วบอกว่าแม่สั่งมาบอกอันนี้ โตเด้อนาง คือว่าเล่าน่ะว่าเราสิมารับข้าวสากแหมเราออกมา
อืม
โอ้ใกล้สิฮอด
ก่อน
โอ
มื้อแล้ว
บัดอี้แม่น่ะเราออกมาบ่ได้
ครับ
เราก็เลยสั่งให้มาบอกว่าอันแม่มาบอกว่าเขาเล่านั่น เฮ็ดไว้น่ะมันพอเกี่ยวแล้วระวังสิ
อืม
เขาละวานไว้ให้นั่นออกไปให้ไปหน้าจักเทื่อบ่ไปเบิ่งเขาบ่เขาพอเกี่ยวแล้วแล้วว่าเราบ่ได้มาเราสั่งแม่ใหญ่มานะ
ครับ
ความมา
สั่งความมานำผู้เฒ่าผู้หนึงก็บ่ฮู้จักลาวแต่เรามาบอก
อืม
จ้ะ
แล้วว่าอีแม่สั่งมาแต่แม่นั่นบ่ได้มา
ครับ
มันก็เลยว่าอันแม่ใหญ่เจ้ามาได้จังไดโอ้ยแม่ว่าสิมารับข้าวสากนำลูกนำหลานระวางสินะในความฝันนั่นว่า
อืม อืม
บานยายรวยก็เลยว่าอู้ยอีแม่จังไดน้อสั่งคือจังหวานเขาไปวังหันมันคือสิถอกไว้แท้ก็เลยคิดว่าเนาะในความฝันนั่นว่า
ครับ
ก็เลยได้กระตาออกไปหน้าก็ไปยื่นแนมมึงก็ว่าอุ้ย
ครับ
เขาพ่อเกี่ยวอีหลีตัวนี้ อุ
อืม
บ่
้ยอีแม่วานไว้แต่หึงว่าซั่น
เออ
อืม
จนว่าพ่อเกี่ยวน้ำก็บกเมิดแล้ว
โอ้
น้ำก็บกเมิดแล้วตัวนี้อู้ไปตะเกี่ยวง่ายตัวล่ะบัดในความฝันน่ะจะเกี่ยวมาแต่ไสเนาะสงสัยสิเตรียมไปแล้วมันบ่ฮู้นะ
ครับ อืมครับ
ก็เลยลองเกี่ยวเบิ่งลองเกี่ยวมันก็น่าสมัยเก่าน่ะนะ
จ้ะ
ก็เป็นหน้าที่หอมๆในความฝันน่ะคือหน้าเจ้าของก็แม่นคือบ่แม่นก็คือแม่นน่ะมันในฝันเนาะ
อืม อืม
ก็ลองเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยวไป เห็นอันนี้ได้ยินเสียงป้าดินอยู่ตัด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 อันหางมันตีเหมือนขี้ต้มนะก็เลยว่าเป็นอีหยัง
อืม หางมันติ
อืม
น้ำมันปลาขอน
คือป้าขอนบ่บัดยายรวยก็เลยเกี่ยวเขาไปก็บ่ทันฮอดดีเนาะอยากฮู้แฮงก็เลยคือเขาเฮ็ดเป็นทางเอาหลอดเข้าไป
อืม ครับ
มันเป็นหลุมบักใหญ่แหม
เออ
หลุมบักใหญ่เริ่มๆเป็นหนองก็บ่แม่นเป็นสางก็บ่แม่น
อืม
เออ
ป้าต้องก้องเอเล่อยู่ในบวกน่ะแหม
เออ
อืม
ป้าต้องก็มีแต่ว่าป้าต้องเห็นก่อนหมู่โตบักใหญ่4โต
เออสี่
อืม
ป้าต้อง4โต บัดยายรวยก็เลยเอามือไปเคลียร์เบิ่งว่ามันตายหรือยังตัวตายก็มีตัวเป็นก็มีคือมันบกพอดีน่ะแหม
อืม
เออ
ครับ
ไก่อันนี้ไก่สีเน่าแล้วก็มีตัวยั่ง
พอจะจับง่ายๆ
พอได้จับง่ายๆ
อืม
น้ำก็บ่มีได้
อืม
ครับ
ขอนพอดีจดมันอันตีหางน่ะคือถ้าเราเคยไปหาปลาขอนนั่นล่ะ
ครับ
อืมอืม
ก็เลยเอามือเคลียร์เบิ่งอู้ยป้าเอาง่ายเอาได้ป้านี่สิได้กินแล้วล่ะก็เลยคิดฮอด
อืม
FC ว่ามันคือส่งสิเอาได้พองวดก่อนมันบ่ได้ของเนาะ
อืม
ฝันว่าขึ้นเล่าว่าสิเอาเขาไปขายก็บ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
โอ
เอาแค่ได้กินมันเลยบ่ได้ของเนาะก็เลยคิดว่า
้แม่นๆๆครับแม่นครับ
เฮาบ่ได้ขาย
เราบ่ได้ไปขาย
ก็เลยคิดว่ามันเพิ่นสิโยงบ่ว่า อันเขานั้นอย่าขายเถาะเอาไว้ถ้ากินมันสิเริ่มสิได้กินแล้วบ่ก็เลย
แล้วก็ทีนี้แม่บอกว่าให้ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวสั่งความมาแม่นั่นออกมาบ่ทันได้
อืม อืม
เราว่าสั่งอันแม่ใหญ่นี่มาบอกอีรวยแน่เราว่ามันไปเกี่ยว
ครับ
อาจมันสิเป็นฝันต่อเนื่องกัน
เอาเขาไปพ้อป้า
เน เหมือนกับว่าตอนนั้นไปส่องเบิ่งในเหล้าแล้วบ่มี
ก็มีส่วน
เออบ่เขามีอยู่ยังหน่อยแล้วแต่สิ
ข้าวข้าวมันยังน้อย
อืม
ขายน่ะบ่ได้
เออแล้วก็
แต่ว่าเอาไว้ให้กิน
ครับ
กินนั่นคือสิรอดอยู่
อืม ครับ
ก็เลยเอาโยงตัวนั้นมาใส่ตัวนี้เนี่ยมันอาจสิต่อมาเนาะ
แม่น แม่นมันเป็นเชื่อมต่อ
คล้ายๆว่าคือมันสิถึงเวลาสิได้กินข้าวไปเรื่อยๆบ่คล้ายๆว่าอย่าขายเพิ่นสิคอยให้ล่ะบ่คือจั่งใด เพราะว่าแม่เด้อนี่แม่สั่งความมาบัด
อืม ครับ
ป้าตอง ป้าตองนั่น4โตโตบักใหญ่อยู่ในบวกนั่น
อืม ครับ
แล้วก็มีป้าต้นอื่นนำโตเป็นโตตายก็มี
อืม
ป้าตอง4โต
ปลาตองซี
ปลาตองสี่
ยายรวยว่ามันสิต้องหนานะมันอยู่ทางหน้าบวกนะ
มีแปด
อาโอ้
มัน
อืม
เลขตองต้องมาวันนี้อ๋อความหมายของ
สิต้องหน้าแม่น ความหมายของยายรวยคือว่าป้าตองนั่นคือว่าบ้ายเอาได้เลยได้ของเลยนะ
อืม
อืม
บัดยายรวยนั่นก็กลับไปเอากระตามาใส่
ครับ
กลับมากระตามาใส่ใส่ป้ามันได้ของก็สิว่า
อืม
ป้าตองนั่น4โต
อืม ปลาตองสี่ตัว
ยายรวยก็เลยว่าเขาน่ะป้าเขาก็อ้อม อ้อมอยู่อ้อมบวกตัวนั้น
จ้ะ
เขาน่ะก็พอเกี่ยวแล้ว
อืม ครับ
ก็เลยว่าสิแก้มือให้ FC นี่ยายรวยก็ฝันตั้งแต่พุ่นเท่าพี่ก็บ่ทันเข้าจักเทื่อเนาะ
อืม
ก็ยายรวยก็อยากให้ FC ได้คาถาตัวใดดีๆก็เอามาสวดให้ฟังท่องให้ฟังเนาะ
อืมแต่ว่างวดว่างหั้น
ท่องให้
ก็ไปเข้ากับปู่ศิลาอีหลีแต่เพียงแต่ว่าแต่เราฝันแปลเลข
เออ เออ ฝันไป อันนี้ฝันไปเฮาผันแปรที่เฮาไปแม่นบ่บันแต่
แม่น
อืม
เลขเราก็มีต่างหาก
สรุปแล้วคืออยู่ในของปู่
แม่นครับ
อยู่ในหลวงปู่ศิลาเนาะ
ศิลา
อีหลีเลยเลขอยู่
คือว่าคล้ายๆว่าเพิ่นฮึสินิมิสิให้เฮาฝันว่าไปหาหลวงปู่ศิลาแล้วก็ให้ FC ค้นหาเบิ่งว่าเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะ
อืม
แม่น
อืม
บักกาผู้เพิ่นหมานก็ตัวนี้ตัวนั้นบ่แน่ยายรวยก็เป็นได้แต่ฝันน่ะนะฝัน
แม่นจ้ะ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นก็ยายรวยก็เป็นแนวทางคือเก่าหั่นล่ะแปลซอยกัน
แต่ว่างวดนี้ยายรวยฝันเห็นปลาเนาะ
ครับ
เห็นป้า
ก็อาจสิ ติดแปดบ่
ติด8 แม่น
ติดแปด
คิดว่าติดแปด
ติด8 ติด8แท้
อืม
แต่คิดว่าต้องเป็นเลขตอง
แน่นอน ต้องหน้า
ตองหน้า
แม่น
อืม
ยายรวยว่าคิดว่าต้องหน้า
อืม
884
884
อืม
ป้าต้อง4โต
จ้ะ
884หรือว่า880ก็มีเพราะว่ามันมีตัวใต้น
จ้ะ
อืม
ำตัวใต้ก็มีป้าใต้มันอยู่ในบวกเริ่มๆบวกนั่นก็อาจจะเป็น0ก็ได้
84งามอยู่เดะ
ครับ
84
884
อืม
งาม
พอป้าต้องน่ะ4โต
จ้ะ
ป้าต้องน่ะ4โตเห็นก่อนหมู่เลยทั้งหน้า
เออที่หน้าหมู่
ป้าต้องมันขอนน่ะไปนอนเลี้ยงกันน่ะป้าต้องโตบักใหญ่4 โต
อืม อืม
อืมค่ะ
ป้าต้องอ่ะ4โตแล้วก็บวกน่ะเป็นเริ่มๆนะคิดว่ามันอาจ
อืม
สิต้องน่ะยายรวยคิดว่าพอมันเห็นป้าต้องนะ คันมีแต่ปลาคอป้าเข็งป้า สลิดป้าหยังก็ยังว่ามันบ่ต้องเนาะก็ว่าสิเป็น
จ้ะ
อืม
80หรือว่า8อิหยังต่างหากตัวนี้มันมีป้าต้องนำ
จ้ะ ว่าซั้นก็อาจสิเป็นเลขตองแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดแต่ตองมาแน่นอน
ต้องมาแน่นอนป้า 8 แม่นได้เธอนี่ได้ป้า
ในความฝันว่าได้ปลาเลยแม่นบ่ครับ อืมเทื่อนี้ได้ปลา
จ้า
ปลาตองสี่โต
คักโลดบัดนี้
หรือว่าสิเป็น88หรือว่า44บ่
ปลาตอง4โต
สี่โต
ยายรวยก็เลยคิดว่าคันมันเป็นเลข3โตก็สิ884 880เพราะว่าโตใต้นั่นก็มี
อืม
แล้วก็เอาง่ายนะมันขอนหมดนำก็บ่มีนั่นน่ะ
อืม
อู้ยงวดนี้คือฝันดีแท้น้อก็เลยว่าก็คิดฮอด
โอ้
FC คือเก่าหั่นล่ะให้เป็นแนวทางไว้
ก็เลยหา FC เลย
เอาไปประกอบหลายๆสาขาเนาะหลายๆ
แม่นครับ
จ้ะ
สำนักที่เฮา
หลายๆสำนัก
ค้นหานั่นล่ะ
แต่ว่าเว้าอยู่นี่ก็
ครับ
จ้า
ว่าบ่ได้ให้เชื่อแรงดอกแต่ว่ายายร่วยน่ะฝันเชื่อ
บ จ้า
เจ้าของแรง
ฟันเชื่อแต่ของแห้ง
แม่น
เพราะว่าเจ้าของฝันเอง
เออแม่นยายรวยเชื่อเจ้าของแต่ FC ก็อย่าเชื่อยายรวยคือว่านั่นล่ะเว้าน้ำไหลไฟสว่างให้เป็นแนวทางให้ฟังหั่นล่ะ
<laughs>
FC จ้า ให้เป็นแนวทางให้อัน FC ฟังหั่นล่ะ
ครับ
เป็นแนวทางว่า
บัดสิว่ายายรวยตั๋วบ่แม่นก็คือยายรวยฝันแนวนี้ก็คือแปลไปแนวนี้
จ้าแม่น แม่น
อืมเขาก็แปลไปตามความฝัน
จ้า
แม่นค่ะแปลไปตาม
เนาะครับเนาะ
แม่นยายรวยก็แปลไปตามความฝันยายรวยบัดค่า
ความฝัน
FC ฝันยายรวยฝันจั่งซี้สิแปล
อืม
แบบใดก็คือแปลฝันน่ะแหมแปลคนละ
จ้ะ
อืม
แบบ
จ้ะ
ผู้ละคนว่าพ้อปลาแบบนี้มันอาจสิบ่แม่นแบบนี้คือแต่เฮานั่นคือยายรวยฝันว่าได้ขึ้นเล้าข้าวผู้ลางคนก็ว่าเล้าเก้า
ครับ อืม
อืม
อันเล้ามันสี่เหลี่ยมก็ 94เพิ่นถือก็มี
แล้ว เออ
อื
เออ
เพิ่นก็ว่า 94ผู้
ม
แม่น
อ๋อ
เพิ่นถือก็มี
ผู้บันทึกก็มีเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะก็ยังว่ายายรวยนั่นให้แปลเอา
เพิ่นเจอก็มี ขึ้นเหล้า
ให้แปลเอา
เออขึ้นเล้าข้าว
เลข เลขแต่
เลขยุ้งฉางเฮาก็เปิดเป็นอยู่ในตำราแหมยุ้งฉาง 9449
อื
บ่
ม
เออ
แต่เราก็แต่บ่ไปเบิ่งจั่งซั้นเนาะ
ในตำราฝันเออเฮานั่นบ่ได้เข้าไป
แต่เราแปลตรงๆไปเลย
แปลว่าฮือเลขยายรวยเข้าบ่เฮามีเลขอยู่แล้วนั่น
อืม
เออ
นะก็เลยว่าฮือเลขตัวนี้สิเข้าบ่ก็เลยว่า
ครับ
เออ
นะ ก็เลยว่าจั่งซั้นยายรวยก็อั่นมีแนวทางให้จั่งซี้ล่ะก็เลยว่า
348ว่าหัน FC ว่า
เออ
คุณสุพรนะครับผมบอกว่า348 นะครับ
เออแปลช่วยยายรวยเด้อ
มันคุณ พี่คุณปานีบอกว่ามันตรงกับเลขของน้องติวเตอร์อยู่จากทะเบียนรถ
ต้องกับน้องติวเตอร์
เออ
884อ๋อ
เออนั่นก็ไปตรงของเพิ่นเนาะ
เออ
ยายรวยนั่นแต่เก่านั่นฝันว่าได้เห็นปลาตองน่ะมันสิตองอะนะ
ครับผม
จ้ะ
อืม
ปลาตองนั่นเพิ่นก็ระบอกระบุแล้วว่าเป็นปลาตอง
ครับ
เป็นปลาตองก็คิดว่า884หรือว่า 880
หรือว่าผู้ลางคนนี่อาจสิฟังยายรวยเว้าแล้วก็
จ้า
อืม
บ่ต้องเอาตามยายรวยแปลก็ได้
ยายรวยก็ได้แม
ครับ
่น
แม่นให้แปลเอาเลย
ให้แปลเอง
คือว่ายายรวยนี่ให้แนวทางให้แปลเอาเลย
แต่ว่ายายรวยนั่นว่าฝันดีแหล้วเนาะ
จ้าให้แปลเอาเลยไผสอบตัวใดก็แปลเอาจั่ง
อืม
จ้ะ
ซี้นะ
ครับ
ไผมักตัวใดก็ แปลเอาว่าในฝันถ้าเราฝันจั่งซี้เอาไปประกอบหลายๆทางหั้นล่ะ
จ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็แปลแม่นเนาะ
แม่นลางคนเพิ่นก็แปลถูก ยายรวยก็เป็นแนวทางให้
อืม
พอยายรวยก็บ่มีองค์ทรงเครื่องเนาะก็เป็นแต่ฝันซื่อๆ
จ้ะ ฝันซื่อๆ
ฝันซื่อๆบ่มีองค์มีหยังก็คือได้แต่ฝันนั่นล่ะ
จ้ะ
แต่เก่าแต่แก่ยายรวยก็ว่าฝันแม่นคือมันต่อมามันดุยก็บ่รู้ว่างวดนี้มันป้ามันขอนเนาะ
ครับผม
จ้ะ
อืม
ยายรวยก็เลยอยากบอกกัน FC เพิ่น
เขา
ว่า
ว่าค่ามันหมานเขาก็พอเกี่ยวแล้ว
ก็พอเกี่ยวแล้ว
อืม
เขาอยู่หน้าแม่นั่นสั่งมา
ครับ
สั่งมีคนมาบอกให้มีคนมาบอกเล่านั่นออกมาบ่ทันได้ นี่
อืม
แต่ว่าคนที่มาบอกน่ะเป็นผู้เฒ่าเลยบ่
เป็นผู้เฒ่า
เลข
เป็นผู้เฒ่า
เลขผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเป็นกลางเป็นเก่าบ่
เป็นผู้เฒ่า
เก่า
เป็นผู้เฒ่าเรามาบอกเราว่าแม่น่ะบอกให้มาบอกให้แน่เราออกมาบ่ทันได้
อืม ครับ
แม่ใหญ่มาจังไดโอ้ยแม่ใหญ่ว่าสิมาบุญข้าวสากนำลูกนำหลานเราสิออกมาได้นะแต่แม่เราออกมาบ่ทันได้
อืม
บัดฮอดมื้อเพิ่นปล่อยนะเนาะ
ครับ
จ้ะ
ผู้นี้เพิ่นคือสิอันถึงเวลาเพิ่นสิได้ไปเกิดให้ได้เพิ่นจะปล่อยออกมานะ
อืม ครับ
ยายรวยก็นั่งคิดวิจารณญาณนะนะ
แล้วแต่บุญบารมีคือกันผู้ใดบุญหลายก็ได้ออกมาก่อนจั่งซี้นะ
แม่นแต่ว่าแม่มาบ่ได้แม่น แม่เรามาบ่ทันได้ แต่เราสั่งออกมานะ
แม่น
จ้ะ
สั่งความมาว่าให้ แม่ใหญ่ผู้นี้เรามาบอกแต่บ่รู้จักเลาเดะ
อืม
จ้ะ
อืม
บ่แม่นแม่ใหญ่ตาเฮานะบ่แม่นไผคนแปลกหน้าผู้เฒ่าเราอุตส่าห์มาบอกอะนะก็เลยคิดว่า
คนแปลก
ครับ
เรามาบอกไว้
มีปากกายัง ปากกาอยู่ไส
ปากกาบ่ทันได้มีก็ว่าให้เพิ่นหามาให้นั่นล่ะลิขิตตาเฮา อันนี้สิถาปากกายายรวยก็ว่าสิอันนี้ท่องคาถาเรียกทรัพย์ให้
เออทองคาถาเรียกทรัพย์เนี่ย
ท่องคาถาเรียกทรัพย์คาถาเงินล้านน่ะแหม
ครับผม
จ้ะ
เพิ่นว่าเรียกทรัพย์ให้อัน FC
จ้ะ
อืม
เรียกทรัพย์ให้ FC มื้อสุผู้สุคนสิท่องคาถาให้นำซอยหนุนน่ะนะ
แม่นครับแม่น
หนุน FC มื้อสุผู้สุคนเทิงยายรวยนำหั่นล่ะท่องจังซี่ก็พอมีหนุนเนาะมีคาถา
จ้ะ
ครับผม
ยายรวยก็สิท่องให้ฟังเด้อ FC เด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
ครับ สาธุครับสาธุ
สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปลายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละหัตถิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสาธุสาธุสาธุ
สาธุอู้ขนลุกนำวิชาเลย
จ้า
ครับ
จ้า
FC
เป็นคาถาเรียกทรัพย์
คาถาเรียกทรัพย์จ้ะ
จ้ะ
สาธุ FC ว่ะคุณอำพรกาลเกียรติว่าสาธุว่าซั่นนะครับสาธุเด้
คาถาเรียกทรัพย์ จ้าให้เรียกทรัพย์ให้ FC เมื่อสุผู้สุคน
อ แม่นครับผมงวดนี้ 16
สาธุพร้อมด้วยจ้ะพร้อมจ้ะ
16อ่ะอ่ะ
พร้อมด้วยพระคาถาจักรพรรดิ
อืม
พระคาถาจักรพรรดิเพิ่นว่าพระคาถาหนุนดวง พระคาถาหนุนดวงซอยให้ตาเฮาเจ้ากรรมนายเวรตาเฮานี่ปลดปล่อยตาเฮาพลิกชีวิตอันเจ้ากรรมนายเวรตาเฮาคือว่า
อืม อืม
จ้ะ
ครับ
คาถาหนุนดวงคาถาจักรพรรดิอันคันเฮาท่องหลายๆคนเพิ่นก็เอิ้นคาถา108คันเฮาท่องเอาเองก็คือ คาถาหนุนดวงนะ
อืม
คาถาหนุนชีวิตตาเฮาน่ะคือจากร้ายกลายเป็นดีน่ะนะ
ครับ จากร้ายกลายเป็นดี
จ้าสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สาธุสาธุ
สาธุโอ้จำได้ของเราเนาะ
สาธุ จ้าสาธุ สวดพระคาถาซอย
<chuckles>
FC ซอยยายรวยซอยอันบ่าวซัก
เออ
หนุนซอยกันเนาะ
น้องวีน้ำนูนซอยกัน
ครับ พี่จิตรลดาบอกว่าสุดยอดเลยค่ะแม่รวยสวดเยอะๆนะ <chuckles>
ค่ะ จ้า เฮาก็ต้องอันนี้คันหาโศกหาหยังเฮาก็ต้องหาแนวหนุนซอยเฮาซอยชีวิตตาเฮานำ
อยากได้คาถา
อยากได้คาถานี้เด้เพิ่นว่า
จ้า จ้า
<chuckles>
คาถาอันเงินล้านเพิ่นว่าคาถาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิจ้า
ครับ จดเอาเด้อครับเด้อ จดเอารี่เอา
จ้า
<chuckles>
ถึงสิบ่รวยเงินรวยทองแต่ว่าก็ไปรวยความสุข
จ้าแต่ว่าจ้าไปรวยความสุขเฮาได้ฟังธรรมะเฮาได้ฟังลางเทื่อเฮาซื้อโศกบ่ถือคือยายรวยเว้าคือเก่าหั่นล่ะว่าฝากไว้
รวยความสุขแม่นครับ อืม
จ้ะ
ครับ
บางทีก็ยายรวยนี่ฝากไว้หลายได้เพราะยายรวยบ่ค่อยถือยายรวยเองก็บ่ถือคือกัน
อืม <chuckles>
<laughs> ยายรวยก็ฝากไว้กำลังสิหารหัสกดคือกันนี่ล่ะ
อืม
รหัสจักสิมามื้อใดก็รอคอยเนาะบุญมันบ่เท่อกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
มีผู้สูงต่ำดำขาวแม่นบ่ผู้งามผู้
จ้ะ
ครับ
ขี้ร้ายก็สิว่าบุญมันหาบ่เท่อกัน บุญมันมาบ่เท่อกันเฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีอันแนวเขียนโศกเนาะ
อืม ไม่เขียน อืม
มันบ่พอสิได้มันก็สิเข้ามาเองมันน่ะนะ
อืม
บ่พอสิได้ก็สิเข้ามาเองตาม
ครับ
อัตภาพของตาเฮานะบ่าวสาว
อืม
ตามอันนี้เวลาที่เฮามีนั่นล่ะมันสิเข้ามาอัตโนมัติเพิ่นว่า
ครับ
คันเฮาสวดคาถานี่ล่ะ ยายรวยก็สวดอวยหลานไปนำก็ท่องไปนำนั่นล่ะ FC ก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งคือกัน
<chuckles> ครับผม
ความสุขก็หาเพิ่นว่าความสุขหั้นซื้อบ่ได้
เป็น
หาได้ด้วยตัวเองเพิ่นว่า
อืม ครับ
จ้ะ ความสุขหาซื้อบ่ได้หาได้ด้วยตัวเองคือว่า FC ค่ะฟังยายรวยก็ คันรำคาญก็เลื่อนผ่านนั่นล่ะ <laughs>
<chuckles> โอ้ยเพิ่นบ่รำคาญเลยเพิ่นมีแต่สาธุนำนี่ FC เพิ่น
จ้าสาธุนำยายรวยเด้อสาธุยายรวยก็ดีใจนำ
ครับผม
มีตัวใดดีๆยายรวยก็สิมาสวดให้ฟังพระคาถาพอได้หนุน FC
ครับ
หนุนดวงหนุน แยกเอาเนาะ
ครับ
ก็สิว่ายายรวยให้หลายโต
088
จ้านี่ล่ะ จ้า
88อืม เขียนวันที่นะ
คันอยากได้อันพระคาถาหยังก็นี่บอกอันยายรวยยายรวยสิมาท่องสู่ฟัง
16 ครับ
ท่องให้ FC พอได้มีอันบุญบารมีหนุนซอย FC เพิ่นว่าคาถามหาจักรพรรดินี่คือคาถาปลดหนี้
เป็นคาถาปลดหนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะเป็นคาถาปลดหนี้
โอ้ขอให้ FC เบิดหนี้สิ
เขียนที่หรอ
จ้าจ้า
ให้ยายรวยแล้วถือ
เป็นคาถาปลดหนี้ก็ยายรวยสิอยากท่อง FC เป็นคาถาปลดหนี้เพิ่นว่า
เอานี่เลขแนวทางนะครับเด้อ
เด็กแนวทางยายรวยเด้
เลขแนวทางนะครับโอ้แต่
อ
อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อ
ว่าหัง อาจสิบ่ชัดเด้อปากกาดำ
เพราะว่า
โอ้เป็นดินสอ
เป็นดินสอจ้ะ
โอ้ FC ก็สิว่าผมแล้วเนาะบ่เตรียมพร้อมหรือบ่บ่สักเอ้ยเพิ่นสิว่า
เออ
FC นั่น
แล้ว
เออ
เฝ้าด่าเด้อ
อย่าเพิ่งด่าผมเด้อครับผมนึกว่าแต่อยู่ในกระเป๋า
เออ จ้า
นะครับ
มาหายายรวยยายรวยก็ได้ดินสอหลานนี่แล้วเขียนให้
884 880 84 0888ถือว่าเป็นเลขอยู่ในกลุ่มของตัวเดียวกัน
จ้า จ้า
นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะเยอะเลยเนาะ 16
จ้าเป็นแนวทางให้ยายรวยก็
กันยา
แล้วตั้งแต่อันนี้ใช้ความสามารถแต่ละบุคคลนั่นล่ะเพราะว่า
แต่ว่ายายรวยมักตัวไหนหลายที่สุดอยู่ในนี้
ยายรวยน่ะบ่มักอันนี้84กับ80
84กับ 80
84กับ 80
จ้า พอลังเทื่อบุญวาสนาเลข3โตมันรหัสมัน3โตเนาะมันสิกดบ่ถือก็เอา2โตไปก่อน
จ้ะ
ครับผม
จ้า84 กับ80จ้ายายรวยมากคือว่าป้าต้องมัน4โตนะมัน
84 ที่มักแฮง
จ้ะ
ก็ตายนำ
จ้ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่ากินบ่ได้คือพอดีเลยนะกำลังเหย่าๆพอดีนะ
อ๋อกำลังยาว
ลองเสี่ยงมาด้วยครับเผื่อใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศเย็นนี้ครับผม
จ้า จ้า
เนาะ
คันสิเที่ยวต่างประเทศเย็นนี้ก็สินี่ล่ะลองเบิ่งนำเนาะ
ๆบ่แน่ จ้ะ
ราคามันไปต่างประเทศลาวนำ
ครับผมพาไปเที่ยวต่างประเทศมื้อแลง
จ้า จ้า
ลองเสียงดวงดูนะครับผม
จ้า
ขอบคุณเยอะเลยหลายๆครับผมสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับความฝันนะครับผมขอให้ปังๆ